ติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง
ครับดูครบไหมครับ ครบแล้วนะครับครบแล้วเรียนเชิญ ทอดได้เลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ครับส่งในฐานวางลงในสายโยงได้เลยครับ ครับประนมมือไว้นะครับ นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาได้เลยครับ ครับสักครู่นะครับเดี๋ยวรอให้เก็บกุศลโยมก่อนนะครับ นะครับเรียนเชิญถวายดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะครับ ครับ ครับเรียนเชิญนะครับบุตรธิดานะครับเรียนเชิญด้านหน้านี่พระคุณเจ้านี่เลยครับ
จับผ้าไว้เนจับผ้าไว้ เออพอ
ครับ
เอาออกเอาออก
บุตรธิดาเรียนเชิญด้านนี้เลย มาด้านหน้านี่เลยเตรียมตัวกรวดน้ำนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้พ่อนะครับ นะครับวันนี้พร้อมแล้วขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ
เนนเทน้ำเลยเทน้ำเลย พอพระขึ้นก็เทเลย
ติอายุวันโนสุขัง พลัง สิเมยาติมิตาสตาจะเมเปตานังทากินังทาชาโภเพกตายเอวังติทันติยาตโย Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅgha upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สมบัติ ซึ่งได้ทำการฌาปน ได้ทำการสวดพระอภิธรรม ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2557 วันนี้ได้นำร่างของคุณพ่อหวน มาตั้งบำเพ็ญกุศล ณ วัดนครชื่นชุ่ม เพื่อจะได้ประกอบพิธีประชุมเพลิงในลำดับต่อไป ในนามของภรรยา บุตรธิดา เขยสะใภ้ พร้อมด้วยญาติๆ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆ ท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่าของท่าน ให้เกียรติมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพในวันนี้ ซึ่งในวันนี้คณะเจ้าภาพได้เรียนเชิญผู้แทนของท่านผู้มีเกียรติไว้หลายท่าน ให้เกียรติเป็นผู้แทนขึ้นทำการทอดผ้าไตรบังสุกุล กระผมขออนุญาตเรียนเชิญชุดละสองท่านสามท่านตามลำดับดังนี้ ลำดับแรกเจ้าภาพขอเรียนเชิญนางอุบล ล้อมสมบัติ พร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้ เชิญให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลเป็นลำดับแรก พร้อมแล้วเรียนเชิญครับ ขอกราบนมัสการครับ ชุดต่อไปขอเรียนเชิญคุณลุงหาญ ล้อมสมบัติ และน้องๆ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ
ยืนแถบนู้นฮะ ยืนแถบนู้น แถบนู้น ยืนแถบนู้น
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อสมร เทียมจันทร์ และครอบครัว ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้ารูปต่อไปครับขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ ท่านสทบรรลือโตมรสทฉลองเมืองประชาสทประเสริฐอินบำรุงสทเจริญทองคุ้มสทพิพัฒน์ทองคุ้มสทเฉลิมเงินงามขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้า รูปต่อไป ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกระทุ่มล้มเขต2สทมนัสแคบำรุงสทสุรศักดิ์อยู่ประจำสทขจรศักดิ์ศรีพึ่งสทสุริแคบำรุงสทนิวัฒน์อนุชและสทคำพรดวงเดือนขอเรียนเชิญครับ ลีมิ่งขวัญสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม เรียนเชิญท่านประธานสภาเทศบาลตำบลบางกระทึก คุณสิริเพ็งจันทร์ เรียนเชิญเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้มคุณสมเกียรติจันตรีและสทประนอมโตมรขอเรียนเชิญขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้ม ท่านรองเกรียงไกรศรีพึ่ง รองบัวสัมพันธ์บัวลัน รองวิเชียรแพรบำรุงขอเรียนเชิญครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพที่บันได ด้านหน้าที่จะใช้เป็นทางลงเรียนเชิญครับภรรยา บุตรธิดาเขยสะใภ้ นะครับหลานเหลนเรียนเชิญครับ ครับเชิญเจ้าภาพนะครับเชิญที่บันไดด้านหน้าครับ ครับสำหรับ ท่านที่ให้เกียรติเป็นผู้แทนขึ้นทำการทอดผ้าไตรบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อหวน ล้อมสมบัติทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ครับก็เหลืออีกหนึ่งท่านคือประธานในพิธีช่วงนี้เรียนเชิญคณะเจ้าภาพที่บันไดด้านหน้านะครับ ครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อหวนล้อมสมบัติขออนุญาตท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติยืนไว้อาลัยตามสมควรแก่เวลาครับ สัพเพสัตตาอเวราโหตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัจจาโหตุ สัพเพสัตตาอนีฆาโหตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ บุญกุศลใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้วินาศเป็นที่เกษมสำราญเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเชิญนั่งครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพซึ่งมีภรรยาพร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้หลานเหลนและญาติๆขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วในนามของคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้มคุณวสันต์อยู่ประจำได้ให้ความเมตตาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานประกอบพิธีประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะตำบลบางไทรป่าเจ้าอาวาสวัดบางไทรนาคพระครูปัญญาพิสันได้ให้ความเม ตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ครับต่อจากนั้นขอ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าและสามเณร และท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับต่อไปนะครับ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ช้าไม่มา ช้าไปทุกอย่างเลยนะ ไม่เจอ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
แม่ให้แล้ว แม่ให้แล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ เฮ้ย ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมั้งเนี่ย
ไม่ได้ไป เราไม่กินก็ไปกัน
เลยไม่ได้ออกเลย
ไม่ออก
ยกลงก่อนลงมาข้างล่างก่อน เลื่อนนี่ออกหน่อย
ลงก่อนนะครับสัญญานะครับ
เออไปดีด้วยเว้ย
ลงก่อนครับปลายเท้าลงก่อนนะครับ เปิดทางให้ทางนะครับ
เปิดทาง
แขนทางร่วมในลูกศิษย์นะครับ
นี่ให้ทานเดี๋ยวเขาโยน เนี่ยถาดนะระวังเดี๋ยวเขาโยนเดี๋ยวเขาโยน
เดี๋ยวไปบนรถให้เนนโยนตรงนู้นตรงข้างหน้าเลย
ถาดทานนะไป
ติดครับ
เอาใครดูมาดูเร็วแม่มา
ครั้งท้ายนะ
เหมือนเดิมพ่อเหมือนเดิมเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิม มาดู แม่มาดูเหมือนเดิมเลย ปกติวันแรกยังไงวันนี้อย่างนั้นเลย
ตัวใหญ่ถอยให้ข้างหลังเขาหน่อยดิ
ตะแคงนี้ก่อนนะครับ
เณรมา เณรมา จุดไฟหน่อย เณรเข้าก่อนเร็ว เณรเข้าก่อนเร็ว
นี่ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง เร็ว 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 เร็ว